ขอบบ่อระวังด้วยนะครับ ขอบบ่อระวังด้วยนะครับ
20วินะครับ กำลังจะเข้าสู่วิสุดท้ายครับ
โอเคครับ
โอเคออกตัวไปแล้วครับลำเขียวอยู่วงในลำขาวตามได้ไหมตามได้ไหมยิงวงนอกไปแล้ว ลำเขียวเข้าโค้งมาก่อนลำขาวอาศัยอยู่
เชิญครับ
เอาละครับยัดมาแล้วครับนี่หนึ่งรอบผ่านไปสองลำนะครับ เราสังเกตในโค้งให้ดีครับดูนะครับลำหลังเนี่ยจะเป็นลำที่กลับลำบากเอาละครับยัดโอ้โห
กลับไปอ้อมด้วยครับสองครับ
ต้องกลับมานะครับเอาเนี่ยเสียหายนะครับหมายความว่าเสียเวลาไปเยอะทีเดียวนะครับ
สองครับ
ทั้งที่จริงๆลำขาวเร็วมากนะครับสังเกตได้เสียงลั่นมาเดียวนะครับ
สามครับ
สามรอบผ่านไปลำเขียวยังคงนำอยู่นะครับ ดูสีขาวเริ่มไล่แล้วครับเริ่มไม่ไหวแล้วครับสามรอบผ่านไปยังห่างอยู่ทางตรงคงไม่เหลือแล้วครับยัดอย่างเดียวนะครับตอนนี้
สี่ครับ
วิ่งมาเฉียดขอบบ่อนะครับ
สุดท้ายนะครับ
ระวังให้ดีนะครับนี่นะครับเริ่มยัดแล้วครับรอบที่3ที่4เรือเริ่มเสียอาการเพราะคลื่นจะเยอะมากนะครับ วิ่งไปแค่ไม่กี่รอบคลื่นเต็มไปหมดครับลำเขียวโอ้โห
เข้าเลยครับเข้าเลย
เห็นไหมครับว่ามันบินขนาดไหนเร็วขนาดไหน
ไปแล้วนะครับ เกือบเข้า KTM ครับเกือบเข้า KTM ผมโอ้โห
ครับผม
เอาบูธ KTM ใจ้แวบไปแล้วนะครับแหม
โอ สุดยอดนะครับ